สวัสดีครับ มาดูซิว่าวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรกันนะครับ โอเคครับ เป็นต้นชวนชมนะครับ ต้นชวนชมนี้ผมได้มาจากพี่มิตรนะครับ ขณะไปวิ่งแล้วไปเห็นพี่เขาวางต้นไม้ไว้ ก็เลยขอพี่เขามาปลูก ส่วนกระถางนี่ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก น้าเล็กนะครับ น้าเล็กผู้โด่งดังในการปลูกต้นไม้และเป็นยูทูบเบอร์ ชื่อเสียงผู้มีชื่อเสียงนะครับ การที่เราได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนี้ก็คือมันเป็นแสดงการแสดงน้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนร่วมงานกัลยาณมิตรนะครับ ที่เขาหวังดีกับเรา เขาต้องการช่วยเหลือเรา ส่งเสริมเราครับ พี่เขาก็อยากจะให้เรา มีประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้ จริงการปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็มีประโยชน์หลายอย่าง ทางด้านจิตใจ คือให้เรามีความฝึกความอดทน การรอคอย แล้วก็การติดตามผลงานที่เราทำอยู่ อย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้ ก็พอผมได้มา ก็ต้องมาคอยดูแล ว่ามันจะรอดไหม เพราะว่าจริงๆผมเองก็ไม่ค่อยได้ปลูกต้นไม้เท่าไหร่นะครับ พอได้มาเราก็ต้องดูแลคอยรดน้ำ หาปุ๋ย แล้วก็มาลุ้นกันว่ามันจะรอดไหม ก็เป็นความสุขเล็กน้อยนะครับ หลังเลิกงานหรือตอนเช้าตอนเย็น เรามาดูผลงานที่เราทำไว้ว่ามันจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า เป็นความสุขสุข เล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเออเราปลูกต้นไม้แล้วว่าต้นไม้จะต้องให้ดอกที่สวยงาม ว่าจะโตวันโตคืน เราได้เห็นต้นไม้เล็กๆมีสีเขียว มีลำต้นที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนัก ก็เป็นความสุขสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้ ชอบใบเขียวๆ แล้วก็รอลุ้นว่าวันข้างหน้านี้มันจะออกดอกไหม มันจะรอดไหม อย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนร่วมงาน กัลยาณมิตรที่เขา หวังดีกับเรา คอยให้กำลังใจแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรนะครับที่คอยให้กำลังใจหวังดีกับกับเรา โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้